เฮ้ยพวกเธอเมื่อกี้เรามาชมรมมาเขาบอกว่ามีข่าวบริจาคเลือด
จริงปะ
จริง เขาบอกว่าจะมีการบริจาคโลหิตกันอีกไม่กี่วันนี้
ไม่เอาอ่ะกลัวเข็มเลือดแล้วมันเจาะอีกเจ็บตาย
เข็มใหญ่ด้วย
น่ากลัว เอาแล้วก็เลือดอีกอ่ะกว่ามันจะจิ้มเข้าไปแล้วมันก็ออกมาไม่เอาอ่ะ
โอ้เอ้ยใครๆก็คิดอย่างว่าเธอนี่แหละเขาเลยไม่ไม่มีส่วนช่วยเหลือมนุษย์คนอื่นกันพวกเธอไปบริจาคกันบริจาคโลหิตกันเถอะนะ
มันมีเกณฑ์อะไรบ้างล่ะ
อ๋อเกณฑ์เรารับผู้จะบริจาคโลหิตใช่ไหมเรารู้เรารู้ เกณฑ์สำหรับผู้ที่จะบริจาคโลหิตนะคะมีดังนี้
ผู้ที่จะรับบริจาคต้องมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ต้องมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม นอนพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ก่อนวันรับบริจาคค่ะ ควรดื่มน้ำอย่างน้อย สองถึงสาม แก้ว เพื่อการหมุนเวียนโลหิตที่ดี ไม่ทานอาหารที่มีไขมันสูง สามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการดื่มนมแทนค่ะ ปัจจุบันมีผู้ที่ต้องการโลหิตเป็นจำนวนมาก จึงมีปริมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการ ดังนั้นจึงต้องมีการรับบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการโลหิต และโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน และยังคงจะดำเนินกิจกรรมนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆ เพื่อให้บุคลากรและนักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ ถือเป็นจิตอาสาที่ตรงตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่จะได้ช่วยเหลือสังคมและเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ เราจะมีการรับบริจาคโลหิตในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะ ณ หอประชุมโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ส่วนท่านใดที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้ ขอเชิญมาร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ